لله الذي ابتلى عباده بالحسنات والسيئات وهداهم الى الصبر ووعدهم عليه بالصلوات والرحمات اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم المعاد اما بعد فاتقوا الله ايها المسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون حاضرين مسلمين تي الله سبحانه وتعالى رك لمتا تكتن رب الحمد لله شيفت ของเรา في لوك دنيا ني تراب داي تي يان هاي جاي يو เรา تان ทั้งความสุข และความทุกข์เป็นบททดสอบจากอัลลอสุบฮาธรรมะแล้วสองอย่างนี้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาในชีวิตของเราจนกว่าเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์คุณลูนับสินาอิกวตุลมาดวนับลูกุมบิชรริ وال ไครฟิตเนตันวไวไลนาตูร์แก a ล l a h ت ع ا ลบาบอกว่าพระองค์จะทดสอบมนุษย์ทั้งด้วยสิ่งที่พวกเขาชอบบบ خير ิวะชอบแบบ ش ิวัลล่ยทดสอบด้วยสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบและทดสอบด้วยสิ่งที่พวกเขาชอบทดสอบด้วยความดีด้วยความสุขทดสอบด้วยความเลวร้ายด้วยความทุกข์ไปน้องครับคนที่เป็นมุสลิมเวลาที่เขาเจอกับความสุขเขาก็จะขอบคุณอัลลอฮ์ เวลาที่เขาเจอกับความทุกข์เขาก็จะอดทนแต่ว่าระหว่างขอบคุณกับอดทนเนี่ยรักอลาบอกว่าว่าลีลุมมินอิบาดยชกูรบ่าวของฉันน้อยเหลือเกินที่เป็นคนที่ขอบคุณสิ่งที่ดีเรามักจะไม่ขอบคุณ แต่เวลาที่เราเจอสิ่งที่ไม่ดีเรามักจะตีโพยตีพายนะเอาดูเป็นละจริงๆแล้วเราจะต้องเรียนรู้ทั้งการขอบคุณและการอดทนเพียงแต่ว่าด้วยนิสัยของเราเนี่ยเรื่องขอบคุณเนี่ยเราไม่ค่อยมีปัญหาแต่เรื่องอดทนเ,นเรามีปัญหาเยอะเพราะเราชอบนับสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตโดยนิสัยของมนุษย์เนี่ย الله تعالى بهو إن الإنسان لربه لكنود الحسن البصري يقول الذي هو الذي يعد المصائب وينسى نعم ربه إن الإنسان لربه لكنود أي سورة رأي والعاديات ضبحا أيات نجت الله تعالى เผยให้เห็นถึงจุดอ่อนของมนุษย์ก็คือมนุษย์เป็นพวกที่และแคนูเดเป็นพวกที่ไม่สำนึกบุญคุณอัลฮัสันอัลบรีอธิบายว่าการไม่สำนึกบุญคุณก็คือย่าอุดุลมซาอบนับแต่ความทุกข์เจอปัญหานั้นขาดทุนตรงนี้อุบัติเหตุตรงนั้นอะไรที่เป็นความทุกข์ในชีวิตเนี่ยนับไม่ นับหนึ่งสองสามสี่ห้านับได้ไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้นแล้วฝั่งที่เป็นความสุขละ่ะววยันแาแต่กลับลืมลืมความแนบมัดลืมความสุขที่อรัตาลาประทานมาให้กับเขาดังนั้นเราจึงอยากจะให้เรียนรู้การอดทนก่อนเรียนรู้กับความอดทนน่าจะเหมาะสมที่สุดเวลาที่เราเจอปัญหาเราจะได้ม่ได้ไม่ไม่นั่งไม่มานั่งนับความทุกข ให้เราอดทนกับความทุกข์ที่เราต้องเจอไป้องครับความอดทนเป็นสิ่งที่เรารู้กันดีว่ามันมีความมีคุณค่ามีความสําคัญมากมายเหลือเกินแต่สิ่งที่เราอยากจะลงลึกในวันนี้ก็คือมันมีเครื่องมืออะไรมันมีปัจจัยอะไรมันมีตัวช่วยอะไรที่ทําให้เราอดทนได้อย่างมีคุณภาพ อดทนได้มากขึ้นอดทนได้อย่างสง่างามเหมือนกับที่นบียกรุกได้กล่าวว่าฟาซอบรุนเจมีลเวลาอดทนก็ต้องอดทนให้สง่างามประการที่หนึ่งอัลวาเซลอัลมมอีนตุอัลซับรีมินอัลซามิฮ์เครื่องมือที่จะช่วยให้เราอดทนได้อย่างสง่างามมันมีเยอะมากบางคนอุลามะบางท่านนับออกมาเนี่ย

ให้ความศรัทธาของเราต่อกอาและกอดารเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตทุกอย่างที่เกิดขึ้นถ้าเรามีอัคดะอัลกอฎะัลกอดารรุกควอิมานข้อที่ฮะถ้าเรายึดอย่างอยู่กับอิมานข้อที่ฮะอัลกอฎะัลกอดารแน่นอนความอดทนของเราก็จะมีพลังอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ตรัสว่าอย่างไงมาอัฟบะมีมุซีบะตินฟิลอาบดิวะลาฟิอันฟุซิคุม

ไม่ว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นใจะใหญ่หลวงแค่ไหนทุกอย่างต้องผ่านการอนุมัติจากอัลลอฮฺสบานะว่าใจละว่ามันยุมินบิลลาฮิยะ่ดกับะ ah ดังนั้นคนที่มีอีหมานต่ออัลลอฮ์หัวใจของเขาจะน้อมรับบททดสอบด้วยหัวใจที่สุขสบายไม่กระวนกระวายนี่คือประการที่หนึ่งไปน้องครับประการที่สองหลังจากที่เราศรัทธาต่อออะดับแล้วสิ่งที่จะช่วยเสริมความอดทนของเราก็คือ อัลกิลมุบิฟดาอิลศับรีว์และทวาบอีห์วัคฟาร์วัคฟาร์ตีห์วัจซาอิฮ์เรียนรู้ว่าความอดทนเนี่ยมันมีผลบุญอะไรบ้างมันมีความยิ่งใหญ่ที่อัลตัลาตระเตรียมเอาไว้ในวันอาคิีรอห์สำหรับคนที่อดทนอย่างไรบ้างถ้าเรารู้เราจะรู้สึกว่ามันง่ายสําหรับเรามันเล็กน้อยสําหรับเราถ้าอัลตัลัต บอกกับเราเรารู้ว่ารัตอะลักษ์จะเตรียมอะไรเอาไว้สําหรับคนที่อดทนในวันอาคิราีรั้า ب ح ا มีผลบุญประการหนึ่งที่รัอลัก์จะไม่เปิดเผยหนึ่งในจนํานวนผลบุญที่รัอลักษ์จะไม่เปิดเผยก็คือผลบุญของคนที่อดทนผลบุญของการทาารําอัลมัลความดีเนี่ยมีสูตรคูดของมันหนึ่งความดีที่เราทำรัอลักจะคูณสิบคูณยี้า คูณมากกว่านั้นคูณเจ็ดร้อยหรือคูณมีจํานวนคูณแต่หนึ่งในจํานวนผลบุญที่อัลลอาลัปกปิดไม่บอกจํานวนคูณของมันก็คือผลบุญของการอดทนอินนามายูุฟฟาซาบิรูนอัจราฮุมบิไกรฮิซาบอัลลอฮฺตรียมผลบุญเอาไว้สําหรับคนที่อดทนเนี่ยไม่มีที่จะที่จะคิดคํานวณอัสซาร์กันดี

น้ำแค่อันเดียวเล็กๆที่ตํำขาของเขาเนี่ยถ้าเขาอดทนกับมันเนี่ยหนึ่งครั้งที่ถูกตําด้วยน้าเนี่ยยกระดับชั้นหนึ่งขั้นและลบล,ล้างบาปของเขาอีกหนึ่งบาปเวลาที่เรารู้อย่างนี้เราเจอกับโมุสีบ้าแบบนี้แล้วเราอดทนเราก็จะมีกำลังใจที่จะฝ่าฟันบททดสอบเหล่านั้นได้โยวดดูอัลอลอาฟีติย์ยุมลกิยามติ ح ี ن ي ع ้อยอ أهل ุ่ ب เ ا ล ا อ ث و วับล้วอันน ه م ك จลูดห ض ت ب คาน ق ا กรุดับบิลมขารคนที่มีสุขภาพดีคนที่ไม่เคยโดนบททดสอบในโลกดุนยาพอไปถึงวันอาคิรอเห็นคนอื่นที่เคยถูกทดสอบในโลกดุนยาได้รับผลบุญอย่างมากมายจ้าอัลลอฮ์สุบานตละคนที่เคยมีสุขภาพดีบอกว่าฉันอยากจะป่วยบ้างฉันอยากจะโดนตัด แขนตัดเท้าบ้างไม่ได้แปลว่าให้เรานึกอยากจะถูกทดสอบในโลกดุดนยาไม่ใช่แต่กําลังจะบอกว่าผละบุญของคนที่อดทนกับบททดสอบนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหนประการที่สามพี่น้องครับสิ่งที่จะช่วยให้เราอดทนได้อย่างสวยงามก็คืออัลกามารุสซาลิทำอามันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการละหมาดการสักดะก็และการถือศีลอด ละต่าลาเวลาที่พูดถึงการอดทนมีอยู่สองอายะห์ที่อละต่าลาพูดถึงการอดทนพร้อมๆกับการละหมาดยาอเยฮัละดีนอามมนอิสต์อินูบิสซศบริวัลศลัพอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงใช้ความช่วยเหลือเนี่ยกับการอดทนและการละหมาดอดทนแล้วละหมาดในสุรุตุอัลมาอาริจ อินนัลอินซานะุ้ลิขะฮะลูอะอิดามัสซะฮุชรร์จะซูอะอิดามัสซะฮุลขัยรุมะนูอะมนุษย์นับนเป็นพวกละโมุบลบมากเวลาที่ได้เจอกับสิ่งดีๆก็ตระหนี่ทีเหนียวเวลาที่เจอกับความทุกข์ยากก็ตีโพยตีพายยกเว้นอิลลัลมุศ็อลลีนยกเว้นคนที่ละหมาดคนที่ละหมาดอัลเลาะะห์ตอาลาจะให้หัวใจของเขานิ่งสงบ ท ok an al ah um ah um ่ไม um ่เกาและหมาท่านั ke, hey, ini, ้นอ ah. ิลลัลงีอัลลซีนะฮุมฟีศาลนติฮิมดาอยู่ในศาสน์นะฮุมฟีอัมวาลิาิมฮักกุมมะอ่ลยู่ในซาอิลนี้ผู้ทร่อมู่ในากละหีาดก็คือการบรนจาสการีริจาคช่วยด้ใหสน้เราไี่มีนิสัยนี้ผที่อยู่ใการถืนีีลอดมีหะดสนีษที่อ่นนน้ีนศาสน์นี้่อย่นศส่อยานอบรารถือศีลอดนั้นเป็นครึ่งหนท่งของกนรอดทน

จงอดทนต่อการตัดสินของอัลลอฮฺสุบฮานาวะตะอัลาะอย่าได้เชื่อฟังบรรดาคนกาเฟดในสุรทุ u เอ n นอ n ayat ที่24อ y a t ต่อไปทันทีทันใดวั ل กุริสมารบบบ ب ِّ ك َ ب ُตันวะอ و َ ع َจงรำลึกถึงอัลลอฮฺทุกเช้าทุกเย็นความอดทนของเราจะมีพลังมากขึ้นถ้าเรารำลึกถึงอัลลอฮฺสุบฮานาวะตะอัลาะอย่างสม่ำเสมอ ا ل น ي อามานู

บิมุสาบินาบีนะมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวสัลลัมการใช้เรื่องราวของบรรดานนบีเป็นบทเรียนในการปลอบใจเราสุขานลลอ์บททดสอบของเราในยุคนี้นหนักหนาแค่ไหนลองเอาไปเทียบกับบททดสอบของบรรดานนบีก่อนหน้านี้ถ้าเราจะรู้ว่าของเราจิบจ้อยเหลือเกินนบียะกูบสบัดอย่างไงอดทนยังไง نبي يوسف قطن ينغي نبي أيوب قطن ينغي وكلا وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس

ว่าคนลนท่านนบีสัลลัลลอฮุอะลัยวะสัลลัมเองอัลลอฮฺตะลาเอาเรื่องราวของบรรดานาบีมาให้ท่านนบีรับฟังเพื่ออะไรเพื่อให้ท่านมีความรู้สึกอุ่นใจว่าสิ่งที่ท่านเจอกับบรรดามมชริกีนบรรดานาบีก่อนหน้านี้เคยเจอมาหมดแล้วว่าคนลันักวิสอะลเลาะมินอัมบาอิรุสุลมานุเับบิตุบิฮิฟูอาดักเราได้เล่าเรื่องราวของบรรดารอซูลให้เจ้าฟังอ้มโมฮัมมัดเพื่อให้หัวใจของเจ้า มั่นคงเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานึกถึงบททดสอบของบรรดานบีนบีมูซาอัลลอฮ์อัลลอฮฺบรรดานบีก่อนหน้านี้ที่ถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงเหลือเกินเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่เราเจอโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุซีบะที่ท่านนบีของเราซุลลัลลอฮุอะลัยฮิวะ ي ัลลัมใน h ะด i ษอิบนุอับบาสและซับตอัลจุมฮีท่านนบีซุลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้บอกว่า“อิดะอัลซาบะอะฮะดะรคุมมุซีบะตุน เวลาที่พวกเจ้าใครคนใดคนหนึ่งเจอกับบททดสอบฟลยัลกุรมุซีบบตะฮูบีให้เขานึกถึงมุซีบ์ของฉันอัลลอฮฺฟ้าอินฮาะมินอัลมาซอิบเพราะว่ามุซีบ์ของท่านนบีนั้นหนักหน่วงที่สุดแล้วการที่เราสูญเสียท่านนบีสอลลัลอัซสลัมการที่ชาวเมืองมะดีนะวันที่ท่านนบีเสียชีวิตมะดีนะทั้งเมืองเหมือนกับมืดดำสนิท เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่จะช่วยให้เรามีความอดทนและมั่นคงในการเผชิญกับบททดสอบต่างๆในชีวิตของเราตลอดไปตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เรายังคงต้องเรียนรู้ที่จะอดทนเรื่อยไปฝึกฝนและทุ่มเทให้เราเป็นหนึ่งในจำนวนบรรดาคนที่อดทนแล,ะละ้วล l l ลาจะให้กับเราอย่างที่ไม่คาดคิด b a ั a k a ล l a h วล a ะ a l a k u m fil ุ u r a n a l a g ม a a n ะ a nafyan y u a ยาคุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติ وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فاتقوا الله ايها المسلمون بينكراب قام ما الله اصبر وما صبرك الا بالله جم และความอดทนของเจ้าจะไม่เกิดนอกจากด้วยอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเราจึงต้องฝึกตัวเองให้มีความอดทนพร้อมๆกับขอดุอาให้อัลลอฮ์ประทานให้หัวใจของเรามีความอดทนเหมือนกับดุอาที่พูดถึงในอัลกุรอานอุลกีริมหนึ่งก็คือดุอาของยาลูดตอนที่นํากองทัพไปจะไปต่อสู้กับตอลูดบรรดากองทัพของยาลูดขอดุอาว่าอย่างไรรับะา

ดูอาคล้ายๆกันนี้ที่บรรดานักมายากลของฟิรอานนักสยศาสตร์ของฟิร์อานหลังจากที่ไปท้าประลองกับนบีมูซาแล้วพวกเขาแพ้พวกเขาก็กล่าว ش ฮาดะเป็นมุสลิมฟิรเอานก็ขู่คมขู่ว่าจะทำร้ายบรรดานักสยศาสตร์ของตัวเองนักสยศาสตร์เหล่านี้มั่นคงตล่าวต้อุสาพตจละแล้วขอดูอาต่อพระองค์ว่า รับนะอัฟร์ก علينا ศัรูฝัาไมดียวกันย่าลลเทความอดทนลงมาในหัวใจของเราด้วยเถิดวตาทวฟนามุสลิมีและขอให้เราตายในสภาพที่เราเป็นมุสลิมเพราะฉะนั้นขอดุอาอยู่เสมอให้เรามีความอดทนให้เราได้ฝ่าฟันทุกอุปสรรคทั้งเล็กทั้งใหญ่ในโลกดนยานี้ ما الله سبحانه <متحدث> وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين واعل كلمتك الى يوم الدين ربنا اصلح لنا احوالنا واحوال المسلمين في كل مكان، اللهم افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعم يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون